บ่ได้ยักซะน้อมายามหมอกเนาะร้อยนะครับตอนนี้น้ํากดประกดตะเนนเนาะประมาณนะสิน้อเอ้ยประมาณนะคนมันคนก็ตก <sharpets> <Jetzt die> <aufgere> <stopp> <laughs>. เดินเลยไอ้ก้อนหักบมือเหีส่ใส่ปานี่นะเส็นนอนยา ลูงม่สิเดนนี่ใ้ลูกจตเทะอาเจตเทศไปผ่านไปตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมลออกมีนิขึ้นฮะมาหิน sinami sudah <laughs> <laughs> dia riang dai ha mai

อาจจะดึงเลยเนาะ